เป็นไงครับ สีผ้าวันนี้ถูกตาต้องใจไหม จะว่าเป็นสีกลีบบัวก็ได้ สีดอก ชมพู่ก็ได้ ชมพู่มะเหมี่ยว ดูสิ ใครที่ยังไม่รู้จักดอกชมพู่มะเหมี่ยวต้องไปค้นคว้าหาดูแล้วครับ ถ้าทางอีสานไม่ค่อยมี ถ้าทางภาคกลางถึงจะมี หมายเลขอะไรเนี่ย J1678 เป็นตัวลายแปลกๆ เห็นไหมครับ เป็นรูปตัว S ตะขอ อยู่ในสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเหมือนกับลายลูกแก้ว แล้วก็มีอีกชั้นหนึ่งที่ครอบลงไปในสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนั้น สวยทีเดียว แต่มันมีแค่ 2 เมตรโดยประมาณ เป็นท่อนล่างได้ เพราะมีเชิง นุ่งได้เลยครับ เจ้าของเขาเย็บริมมาข้างมาแล้ว เย็บริมมาให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาเนา เขาเรียกว่าเนา เนาห่าง เย็บมามันถี่ ถ้าเนาเนี่ยมันห่างนะครับ ดูสิ สวยทีเดียว ดูสิ ถูกตาต้องใจไหมครับ หมายเลขอะไร J1678 ราคานี่ 3,800 พร้อมส่ง แล้วไม่ลดเหรอ ติดต่อมาสิครับ ติดต่อมาจะลดให้ จะลดให้ ถ้าไม่ติดต่อมาก็ไม่รู้หรอกว่าลดแล้วไม่ลดกัน ก็ได้แต่ดูว่า เอ้ย สวยนะ อันนี้สวยนะ อันนี้ถูกใจ ถ้ามัวแต่ถูกตาตกต้องใจแต่ไม่ได้ซื้อ ไม่ได้หา ไม่ได้เก็บไว้ครอบครอง ก็ได้แต่ดูกันนะครับ อันนี้ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อใคร ใส่แล้วสวย ใส่แล้วสวย เสื้อต้องไปหาเองนะ ใส่อะไรได้บ้างเนี่ย แล้วแต่เลย ถามช่าง ผ้าลูกไม้สวยไหม เอาผ้าอื่นมาเทียบมีไหม เทียบเป็นเสื้อได้ไหม เราเสื้อเก่าเรามีเข้ากันได้ไหม ดูสิครับ มีหน้านางด้วย ไม่ใช่ไม่มีหน้านาง มีหน้านางนะครับ มีหน้านาง มีเชิง สวยทีเดียว ก็บอกแล้วว่า เอาร้านมารวมกันจากสองร้าน ร้านจองโฮพรีเมียมมารวมกันกับร้านจองโฮสุรินทร์ ก็เมื่อวานก็มาฟัดกันอยู่นี่แหละครับ ไอ้ตัวน้อยนะครับ ก็มารวมกันอยู่นี่ จากกรุงเทพก็มาอยู่สุรินทร์ ก็ผ้าทั้งหมดก็ขนมาอยู่นี่ เพราะว่าคนขายต้องเลี้ยงไอ้ตัวน้อยมันนะครับ ก็มารวมกันอยู่ที่นี่ สวย ถ้าถูกใจ ถูกตาต้องใจ ติดต่อ ติดตาม กดให้ด้วย กดให้ลุงชัยด้วยนะครับ ตอนนี้ที่ย้ำบ่อยๆเนี่ยไม่ใช่อะไร คนแก่ขี้ใจน้อยครับ บางทีมันไม่ยอดมันไม่มา ใครเขาดูเราหรือเปล่า ผมออกทั้ง YouTube ออกทั้งเพจ ถามว่าต้องทำยังไงล่ะ อาจจะติดต่อกันยังไง เซฟเบอร์ผมลงไปเลยครับ 0885909786 หรือ 0864686900 ต้องการผ้าอะไรชนิดไหนติดต่อสอบถามกันได้ก่อน ราคาคุยกันเมื่อคุณพอใจ สำหรับการโอนเงิน ถ้าคุณต้องการตัดสินใจแล้ว ขอหมายเลขบัญชีผมถึงจะส่งให้เป็นรายบุคคลไม่ส่งให้ทั่วไป ส่งให้เป็นรายบุคคล ฉะนั้นก็รู้ว่าเราส่งให้ใครบ้างเพราะมันจะมีหลักฐานอยู่ในไลน์การติดต่อซื้อขายได้รับสินค้าแน่นอน เพราะว่าผมจดทะเบียน อิเล็กทรอนิกส์พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ด้วยมี DVD ด้วยนะครับที่ผมปลดป้ายไปแล้วมันเกะกะหน้าจอเวลาถ่ายรูปมันไปใส่มันเปรอะไปหมดก็เลยเอาออกบ้าง แต่ว่าจดทะเบียนการค้า จดทะเบียนหน้าร้านจดทะเบียน การขาย อะไรเนี่ยเขาเรียกอะไร ไลน์ หรือว่า YouTube เขากำหนดด้วยหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าไลน์เนี่ยอาจจะมีแต่ว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยผมจดแน่นะครับเมื่อก่อนไม่มี YouTube ตอนนี้มี YouTube แล้วก็ดูกันชัดขึ้นเห็นสียังไงไปอย่างนั้นเลย2 เมตรโดยประมาณนะครับจะวัดกัน100 เซนบวก100 เซนเป็น200 เซนโดยที่ใช้คำพูดกันไม่ได้ครับผมบอกว่า2 เมตรโดยประมาณอาจจะบวกลบนิดหน่อย ยาวไปนิดนึงขาดไปหน่อย ก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่าช่างเขาเฉลี่ยเวลา เขาทอมาได้1ชุดก็คือ4 เมตรกับ2 ชุดเกิดใครอยากจะซื้อเขาตัดก่อน มันก็จะกิน ล่นไปเรื่อยนะครับมันไม่ใช่ล่นเหมือนขนมหรือว่าอะไรที่มันแบบขนมชั้นเนี่ยมันเป๊ะๆไหมพวกนี้มันยืดดึงตึงมากก็ไม่ได้ย่อนมากก็ไม่ได้ฉะนั้นนี่แหละครับตัวแปรของช่าง ถึงจะเก่งยังไงมันก็ล่นไม่เท่ากันมันจะให้เป๊ะเป๊ะไปเป็นไปไม่ได้แต่ว่าผ้าเนี่ยออกมาต้องสวยแล้วรับได้เท่านั้นเองนะครับก็ผมก็คัดเกรดคัดคุณภาพให้เลือกกระทั่งหนึ่งตั้งอันดับต้นเลยนะเลือกช่างก่อน ช่างเนี่ยที่คนเขาจะทอผ้าได้นะเขาต้องเลือกคนย้อม เขาจะต้องเลือกไหม เกรดไหมดีย้อมดี สีเสมอ ทอสวยแน่น แน่นไม่ใช่แน่นปึ๊กนะครับมันต้องมีหลวมถ้าหนักมากทึบมากมันก็หนักผ้าก็ไม่สวยมันต้องมีพลิ้วในอย่างนี้ลมเป่าพลิ้วนิดๆนะครับถ้าถามว่าผ้ามีน้ำหนักไหม ไหมนี่มีน้ำหนักนะครับ ไหมมีน้ำหนัก เวลาใส่ เอาไปตัดชุดตัดกระโปรงสำเร็จอะไรเขาก็จะไปใส่ผ้ากาวให้บอกเขาสักนิดหนึ่งว่า ใส่ผ้ากาวอย่างดีนะเพิ่มไปอีกสัก 80 สัก 120 ไม่เป็นไรละครับบอกเขาเอาดีหน่อยเอาดีหน่อย เขาจะทำให้หรือไม่ทำให้อีกเรื่อง สนอกสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาครับสำหรับผืนนี้ 8,500 บาทใครติดต่อเข้ามาผมคิด 8,000 8อันนี้ 3,800 ไม่ใช่8 3,800เหลือ 3,500 นะบอกเลยเหลือ 3,500 นะพร้อมส่งนะครับ 3,500 นี่ลดให้เป็นพิเศษเลยเพราะว่าผ้าพวกนี้เนี่ย ผ้านอกสต็อกที่นอกในสต็อกแต่ว่าไปอยู่ที่กรุงเทพตอนนี้กลับมาแล้วมาอยู่ในมือแล้วมันลดได้มันรู้ว่าผ้าอยู่หรือไม่อยู่อะไรไม่ต้องถามกันบ่อยนะครับคือเวลาเมื่อก่อนเราจะขายของเราต้องถามกันว่าผ้าพื้นนี้อยู่ไหมผ้าพื้นนี้อยู่ไหมดูให้หน่อยเดี๋ยวนี้ไม่ต้องถามนะครับเดินมาดูเองว่าผ้าอยู่ลดได้ก็ลดจะได้เอาผ้าใหม่เข้ามาช่างจะได้อยู่ได้ครอบครัวเขาก็ต้องกินข้าวเหมือนกันฉะนั้นเราก็ถ้าเราขายไม่ออกเราก็ไม่ได้ซื้อเขาถ้าเราขายออกเราก็ซื้อเขาก็เป็นการช่วยกันไปหมุนกันในวิชาของศาสตร์ของการทอผ้าไหม ซึ่งรวมอยู่ในนั้นคือการย้อม นะครับมันเริ่มตั้งแต่การ ตั้งแต่ ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำกันแล้วนะครับปลูกหม่อนเลี้ยงไหมไอ้ที่ข้างนู้นจะฉีดยาฆ่าหญ้าแต่มันอยู่เหนือลม มันฉีดเสร็จไอ้ยาฆ่าหญ้ามันก็ปลิวมาลงนะครับอีกข้างหนึ่งตายเป็นเบื่อยกกระด้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับยกกระด้งอันนี้เขาเคยเจอกันนะอันนี้ผมพูดให้ฟังมีเหมือนกันแล้วก็มันก็ไปติดที่ใบหม่อนพอมันติดที่ใบหม่อนก็เป็นเรื่องเลยครับทีนี้พอมันไม่ได้เวลาของมันหรือมันไม่หมดฤทธิ์เอามาให้ไหมกินให้ตัวหนอนไหมกิน เกิดอาการ สีแงแก่คากระด้งอะไรเงี้ยคาจอกอะไรเงี้ยนะครับมันก็มีแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาใช้ไหมที่มีบริษัทเขาเรียกบริษัทจุน ทำเส้นไหมที่มาตรฐานออกมาแต่บางคนบางกลุ่มบางคุ้มยังทำอยู่นะครับยังทำอยู่ซึ่งมันก็มีของผมก็มีแต่ว่ามีจำนวนน้อยที่เป็นผ้าเปลือกไหมนะครับอันนั้นผ้าเปลือกไหมนะพวกนั้นจะเป็นเส้นที่หยาบกว่าไหม เขาเรียกว่าไหมอุตสาหกรรมไหมตลาดไหมเจ๊กอะไรก็แล้วแต่นะครับไหมเกษตรเขาเรียกกันแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือ ไหมจุนบริษัทจุนนั่นแหละครับที่เขาเอามาทอช่างพวกนี้เขาจะซื้อไหมพวกนี้ค่อนข้างจะมีคุณภาพซึ่งมีหลายบริษัทนะครับไม่ใช่มีบริษัทเดียวแต่ว่า เขาจะนิยมกันสำหรับผ้าทอยกนะก็บอกกันไปติดต่อกันเข้ามาครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นผ้าอะไรคอยติดต่อและติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับ